สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะทำไมเราถึงสะอึกอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
คุณหมอหมอ
ปกติการสะอึกคือการที่เอ่อ กล้ามเนื้อกระบังลมกับการหายใจเรามันมันมันบังเกิดความไม่สัมพันธ์กันนิดนึงอืมมีการกระตุกของกระบังลมก็เลยมีการสะอึกขึ้นมา
อันนั้นคือกลไกเนาะ
อืม นี่คือกลไก
แต่ถามว่าทำไม
ส่วนมาก
<laughs> ก็จะยากนิดนึง
ถามว่าทำไมส่วนส่วนมากก็จะเกิดจากการที่ เส้นประสาทที่มันมาควบคุมตัวกระบังลมเนี้ยถูกรบกวนนิดนึงเช่นเอ่อกินอะไรที่ ยกตัวอย่างของตัวเองเลยเว้ยเวลาที่กินกินอะไรที่มันแบบว่าอิ่มมากๆแบบท้องแบบป่องวืดขึ้นมาอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งมันจะเริ่มสะอึก ก็คือว่ากระเพาะมันเหมือนขึ้นไปดันโดนกระบังลมไปโดนเอ่อเส้นประสาทที่เลี้ยงกระบังลมหน่อยนึงที่ชื่อ phrenic nerve เอ่อ
อืม
phrenic แปลว่ากระบังลมอืมพอพอพอโดนเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบว่าเหมือนมีการกระตุก ก็คือแบบพอพอเวลาเราหายใจปกติเราหายใจเข้าเนี่ยกระบังลมมันมันหดตัวเนาะมันหดตัวเพื่อที่แบบว่าดึงดึงดึงปอดลงมาเพื่อให้อากาศเข้ามาข้างใน ก็ระหว่างที่เรามันดึงมาเนี้ย <coughs> กระบังลมมันเป็นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อตัวหนึ่ง ระหว่างที่มันดึงดึง ดึงปอดลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็เกิดการกระตุกบึ๊ก มันก็แบบสะอึกขึ้นมาทีประมาณนึง
อืม อืม
อืม
ทำไมจังหวะมันเป็นจังหวะกระตุกอะครับ
อืม
มันไม่ค่อยๆดึงเหรอ
ปกติเวลาที่เราปกติเวลาที่เราหายใจเนี่ยก็คือกระบังลมก็หดตัวตามปกติทีนี้พอเวลาที่มันยกตัวอย่างเช่นเออมันมันถูกรบกวนเช่นจากกระเพาะข้างล่างเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีมีอะไรไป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 ดีดไปดีดโดนกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันก็จะกระตุกปืดขึ้นมานะ ประมาณแถวๆนี้
อืม
เหมือนสะดุ้งเงี้ยเหรอครับ
เคย
มันมันกล้ามเนื้อกระตุก
อ่าเคยเคย
ตุกอะเคยเคยเคยเวลาไปว่ายน้ำแล้วกล้ามเนื้อมันเกร็งไหมฮะ
อันนั้นมันเป็นตะคริวเว้ย
อืม
แต่คล้าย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 ๆอย่างนั้นหมายถึงว่ากระตุกเป็นแบบนั้น
ถ้าถ้าถามบอกว่ากล้ามเนื้อกระตุกเป็นยังไงคือพวกนี้เคยผ่ากบกันไหมอ่ะ
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยอยู่ดี
ต้องผ่าแล้ว
ยากยากไปยากไป
ไม่เคย
คนเคยผ่ากบน่าจะมีไม่กี่คนใจเย็นเลยนะ
ก็คือมันกระตุกแล้วกันสรุป
ต้องต้องเคย เคยเรียนเนี่ยสรุปก็คือมันเป็นมันเป็นกล้ามเนื้อกระตุกนั่นเอง
แต่ทีนี้สาเหตุเนี่ยถ้าจะถามว่าทำไมก็คือก็ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างซึ่ง อาจจะเป็นอย่างที่ลุงไรบอกก็ได้คือเช่นท้องเนอะท้องก็อาจจะแบบว่าท้องอิ่มมาอืดๆมากนานไปก็ได้หรือว่าจะเป็น อ่า บางอย่างอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยครับเช่นเอ่อ เช่นอะไรดีวะ เช่นเช่นคนไข้มีปัญหามีก้อนที่ท้องหรืออะไรประมาณนี้มันก็เป็นได้นะอืม
อย่างอื่นอย่างอื่นที่ ได้ก็คือก็ได้อยู่เหมือนกันบางทีก้อนมันไป โดนตรงในส่วนที่มันเป็นเส้นประสาทที่ไปไป ไปเลี้ยงกระบังลมมันก็จะมีการแบบกระตุกขึ้นมาเป็นระยะระยะได้แล้วก็มีความผิดปกติของพวกสารในเลือดบางตัวมันก็อาจจะทำให้มีการสะอึกได้อืม
ใช่ ทีนี้ต้องถามต้องเอ้ยไม่ใช่ต้องมีเรื่องเล่าก็คือว่า คนที่สะอึกนานที่สุดในโลกนี่สะอึกอยู่เจ็ดสิบปี อืม
ฮะ
ฮะ
ต่อเนื่อง
<laughs> ต่อเนื่องอึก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 
ไปถึงเกิดมาจนตลอดชีวิตก็ตึกเลย
สะอึก <laughs> ใช่ใช่
ไม่เคย ไม่เจอวันที่สงบ
ใช่ตลกไหม
มีชีวิตรอดได้ไงวะจากแบบว่าคนจากที่เคยเจอนี่แบบ
ได้ขึ้น Guinness Book Record ด้วย
ไข้คนไข้สะอึก คนไข้สะอึกสองวันนี่คือแบบว่าเพลียกินอะไรไม่ได้เลย
ใช่ใช่ ปกติคนส่วนใหญ่ถ้าสะอึกนานกว่าสักหนึ่งถึงสองวันนี่ก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มรู้สึกตัวเองไม่ปกติทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเนาะอืม แต่คนนี้เขาก็สามารถทนได้เป็นเกือบ
ถึงเจ็ดสิบปี
ถึงเจ็ดเกือบเจ็ดเกือบเจ็ดสิบปี เห็นมีคนบอกว่าที่สะอึกเพราะว่าโดนหมูทับหรืออะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> หมูทับ
หมายหมายถึงไม่ได้เป็นโรคอะไรตั้งแต่เกิดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่มันไม่ได้สะอึกตั้งแต่เกิดนะแต่ว่าอยู่ดีโดนหมูทับเลยสักอย่างแล้วก็อย่างนั้นก็สะสะอึกมาโดยตลอดแก้ไม่หาย
หมูทับ
จะได้ระวังไม่ให้โดนหมูครับ
ลองลองไปดู แต่จริงๆจริงๆส่วน
พี่จะไปเจอหมูตัวเป็นๆที่ไหนก่อน
<laughs> นั่นสิแต่คนเราควรจะเราควรจะตื่นเต้นตรงไหนมากกว่ากันใช่ไหม แต่จริงๆก็เป็นเรื่องที่พี่พบได้บ้างเนาะใช่ไหมลุงลุงไรก็พบได้บ้าง บ่อย
พบอะไร
ๆพบคนคนไข้
พบอะไรอ่ะ
คนไปหาหมอเพราะว่าสะอึกเนี่ยเหรอ
ที่สะอึก สะอึกเนี่ยใช
อ๋อมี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 ่มี
อืม
ก็ที่ที่เคยเจอส่วนส่วนมากมักจะเป็นคนไข้ที่มีโรคประจำตัวถ้าสับสะอึกนานๆทั่วๆไปคือแบบประมาณว่า เอ่อคนคนปกติเนี่ยคือเราก็พยายามทำให้หายสะอึกด้วยวิธีการหลายๆอย่างเนาะเออเช่นแบบว่าดื่มน้ำเช่นดื่มน้ำ
เช่น
จักรจี
ก็
ทำให้เพื่อน
ก็จีหาย
จักรจี
ตกใจอ่ะเอาเอาเอามือปืดอย่างนี้
ทำให้ตกใจ
เออบางบางทีบางทีเรื่องเรื่องทำให้ตกใจก็อาจอาจจะทำให้หายได้เพราะมันเหมือนกับว่ามันมีการชะงักในการหยุดหายใจอะไรเงี้ยอืมแล้วก็การดื่มน้ำอึกอึกแบบนานๆเอ่อดื่มน้ำต่อจิบน้ำต่อเนื่องนานๆก็แบบเหมือนเป็นการกั้นหายใจ
ใช่ไหม อืม
นิดนึงมันก็แบบเหมือนกับทำ reset กระบังลมกลับมาใหม่ประมาณเท่านี้ ได้แต่ว่าคือที่เจอคนไข้ที่แบบว่าสะอึกแบบบางทีก็แบบสะอึกมาแล้วสองวันสามวันเนี่ยบางทีก็แบบเป็นเป็นหายหายบางทีสะอึก สะอึกประมาณว่าหกชั่วโมง เอ่อแล้วก็สักพักหนึ่งมันก็หายไปพอหลับได้ตื่นขึ้นมาสะอึกใหม่อะไรพวกนี้ส่วนมากมักจะที่ที่เจอมักจะเป็นคนไข้ที่แบบมีความผิดปกติของของสารในเลือดบางตัวบางทีคนไข้เป็นโรคไตหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยมันจะมีมันจะมีพวก โปรตีนพวกอะไรเงี้ยที่มันทำเอ่อ เอ่อค่ายูเรียในในเลือดที่มันสูงมากๆบางทีก็ทำให้สะอึกได้อันนี้อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจในในในกลไกว่าทำไมอืม
แต่ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับอ่าในในเลือดใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณเป็นนานๆอะไรอย่างนี้
แต่ก็มีปัญหาใช่ อ่าก็อืม ใช่
ทีนี้ ก็จะมาพูดถึงวิธีการแก้สะอึกยังไงได้บ้าง <laughs> ที่ตะกี้เราพูดไปแล้วหน่อยหนึ่ง ตรง
มันแก้ได้จริงๆไหมไอ้วิธีที่แนะนำกันเนี่ย
คน จริงๆมันก็มีงานวิจัยมันก็มีงานวิจัยออกมามากมายเลยเว้ยว่าทำยังไงถึงคนถึงจะ
มันมีอะไร
หายสะอึกได้แต่ว่าไม่มีงานวิจัยไหนเลยที่ดูน่าเชื่อถือ อืม
ทาง
อ้าว
อืม
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นวิธี
ไม่คุยความอ้าว
ประหลาดประหลาดอย่างเอาอะไรเอาเอาขนนกมาจี้คอหรือว่า เอาอะไรอ่ะ
นี่แล้วเอาแมวมาลูบคอได้แล้วนะออกก้างติดคอ
ทำไม
<laughs>
อันนั้นก้างปลาติดคอแมวลูบคอ
อันนี้ก็ไม่ได้ยินมานานมากแล้วเหมือนกัน
แต่แต่เรามีทริคส่วนตัวซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เบสออนงานวิจัยเหมือนกัน ปกติ
นั่น
ยังไงครับ
ถ้าเวลา
คือ
ถ้าเวลาเป็นเองก็จะแบบ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ค้างไว้อย่างนั้น ปกติถ้าอึกมันจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นจังหวะจังหวะใช่ปะ
อืมอืม
ค้างไว้ให้มันเกินหนึ่งจังหวะ ของมัน
โอ้ยจะทนได้กันเหรอ
เฮ้ยมันก็พอทนได้นะแต่เนี้ยหาย
มีความกั้น
ได้นะแบบกั้นกั้นหายใจประมาณหนึ่งถึงสองนาทีก็น่าจะโอเคอยู่
ทำแล้วมันก็หาย หายประมาณ อืมก็น่าจะคล้ายๆกับเทคนิค
อืม
ไม่แต่คนคนเรามันไม่สามารถแบบ
หยุดกั้นหายใจ
การ ถ้าไม่ไม่คนไม่ได้ฝึกมาจะแบบไม่สามารถกั้นหายใจได้นานขนาดนั้นปะ
อืม
นิดเดียวเองไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้ถึงนาทีละมั้ง
หนึ่งนาทีพี่แอนลองดิ
แค่แค่เท่าไหร่นะแค่จังหวะเดียว
จังหวะเดียวของการสะอึกอืม
แต่ก่อนอื่นต้องทำให้สะอึกก่อน
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
โถ
ถ้าสูตรของเราก็คืออ่า กินน้ำแต่ว่าเวลากินน้ำอ่ะไม่ไม่ไม่ได้กินยกแก้วดื่มตามปกติใช่ป่ะแต่ให้เอาปากอ่ะไป กิน เอาปากไปงับแก้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะงงไหม แก้วฝั่งที่อยู่ไกลจากตัวเราอ่ะ
อ่า ไม่ไม่ไม่งงไม่งงได้
เออ
แล้ว
ได้
แล้วก็เวลากินให้กลับหัว
ยังไง
<laughs> ไปให้ก้มก้มหน้าลงไปอ่ะให้ลูกเราทำอย่างเงี้ยไปทุกครั้ง
อ๋อ
ให้ก็คือให้อ้าปากกว้างๆแล้วก้มหัวก้มหัว
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือจิบน้ำธรรมดานี่แหละแต่เวลากินอ่ะให้ความเหมือนเหมือนกับเราโค้งคำนับอยู่อ่ะแล้วแก้วมันก็จะมาอย่างเงี้ย งงไหมอธิบายงงไหม
อืม งงเหมือนกัน
เราเราไม่งง
ความหน้ากินจากแก้วฝั่งฝั่งที่อยู่ไกลตัวไม่ใช่ฝั่งใกล้ตัว
อ๋อ อ๋อให้ดูดดื่มน้ำจากฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของแก้ว
ใช่
อืม
ใช่ใช่
อืม
ไม่ไม่รู้มันไปทำมันทำให้มีการกั้นหายใจหรือว่าทำให้มันต้องเกร็งต้องต้อง <laughs> อะไรหรือเปล่า
อืมอืมก็เป็นไปได้
กับอีกสูตรหนึ่งก็คือ ที่อ่านมาก็คือเป่าถุงพลาสติกเปล่าๆเป่าให้มันฟองให้มันพองพองพองอ่ะเข้าใจว่าไปขัดขวางกระบวนการหายใจอะไรอย่างนี้เหมือนกัน ก็หายอยู่
อืม
อื
อืม
อืม
ม
พอดีเด็กที่บ้านเป็นบ่อยก็จะเล่นอย่างเงี้ย
ก็ อืม ก็น่าจะประมาณนั้นของเราเหรอของเราบอกว่าให้ <laughs> อันนี้ได้รับการสั่งสอนมาจาก <laughs> ที่บ้านบอกว่าถ้านี่ก็อืมให้ กั้นหายใจแล้วก็พยายามกลืนน้ำลายอ่ะเจ็ดอึกคือแบบประมาณแถวๆเนี้ยไม่รู้ทำไมต้องเจ็ดอึกเอาเป็นว่ามัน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 น่าจะนาน
ไม่ต้องเช็ดอึกด้วย
มันมันน่าจะนานพอที่คือน้ำลายมันน้อยไงมันก็จะแบบว่า <laughs> มันก็น่าจะนานพอที่จะจะจะเกินไปหนึ่งหรือสอง cycle อ่ะอืม
อื
อ่า
ให้กั้นหายใจ
อ๋อ
ม
แล้วก็กลืนน้ำลาย
โอเคไว้เดี๋ยวข้างหน้าจะลองทำบ้าง
น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ
แล้วก็มีคนที่แชร์สูตรใน Twitter เขาบอกว่ามันได้ผลอย่างน่ามหัศจรรย์เว้ยคือเขาให้พูดว่าน้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองห้ามผิดแม้แต่พยางค์เดียว
น้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลือง
น้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองซึ่งเราทดลองแล้วเว้ยคือทุกคนที่
ทำไมอ่ะ มันได้
ในทวิตนั้นอ่ะมันมีคนเยอะมากแล้วทุกคนแม่งได้ผลมาเลยเราไม่ได้ผล
มันก็ไม่ใช่กับทุกคนป่ะ
น้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองอึ๊บอย่างเงี้ยล่ะ
อ่าโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าถ้าสมมุติว่าคุณจะมา อี อาร์ ด้วยอาการสะอึกเนี่ยก็ก็มาได้หรอกนะเออเพราะว่าคือคือถ้าสมมติว่าสะอึกเกินแบบห้าหกชั่วโมงหรือแบบว่าสะอึกแบบเป็นวันเงี้ยมันก็รบกวนชีวิตค่อนข้างจะเยอะแหละบางทีมันมันส่งผลกับการหายใจคนไข้มันจะมันมันจะเหนื่อยมันจะเพลียแล้วก็คือคือคือยิ่งถ้าสะอึกตลอดนะมันนอนไม่ได้ไงมันนอนไม่ได้มันก็จะแบบ
อืม
แล้วหมอจะทำยังไง
หา
คือไม่ไปหาเวลาไปหาหมอแล้วหมอจะทำยังไง
หมอก็เอา
บอกว่าแค่
หมอก็
ตบหลังพัวเสร็จแล้วคุณก็กลับบ้านได้
ก็ ก็บอกว่าลอง ก่อนถามกันก็ก็ถามก่อนว่าแบบว่าทำอะไรมาแล้วบ้างนี่นั่นนู่น
ที่จมูกไปให้ไม่ให้หายใจอะไรอย่างเงี้ย
ลองแบบ อ่ามี <laughs> ดื่มน้ำก่อนนะกั้นหายใจก่อนถ้าไม่ได้จริงเราก็จะมียาให้อืมก็ต้องก็ต้องลองดู
อ่า
ยาอะไรอ่ะ
เออ เพราะมันจะเป็นยามันจะเป็นยาเอ่อแบคโคลเฟนนี่เป็นยาอะไรวะคลายกล้ามเนื้อมันจะมียาคลายกล้ามเนื้อตัวหนึ่งแล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งก็เป็นยายาแก้อาเจียนอืมชื่อพลาซิล
คลายกล้ามเนื้อ อ๋อ
อืม
แล้วแล้วมัน
เมโทโคลพราไมด์
ช่วยลดสะอึกหรือว่ายังไงครับ
ก็ส่วนมากฉีดไปก็มักจะหายนะอืม มันเป็นคือคือไม่รู้ว่ามัน
ฉีด
mechanism ไม่รู้แต่ว่ามันเหมือนเป็นยาผีบอกที่แบบว่าที่
off label เงี้ยเห
แล้วบอก
พอพอฉีดแล้วมันหายเว้ย
รอ
เนี่ยไงเห็นบอกเห็นไหมบอกแล้วว่ามันมันงานวิจัยมันไม่มันไม่ไม่ไม่น่าเชื่อถือสักอัน
อ๋อไอซี ซี
แสดงว่าจริงๆแล้วการสะอึกมันก็ยังปิดเป็นปริศนาลึกลับอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่
อืม
จริงๆแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงสะอึกแล้วมันมันมันดูท่าทางว่ามันคงแบบมีหลายสาเหตุด้วยมั้งเราว่ามันคงแต่ละคนอาจจะมาด้วยหนทางแตกต่างกันมันก็เลยไม่มีวิธีไหนที่เหมาะสำหรับทุกคนอะไรเงี้ยอืม
เฮ้ยแปลกนะ
ประมาณนั้นโอเค ขอบคุณครับ
บาย
เอ๊ะ